สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้เจ้าของเก่าได้นะครับ ได้ลงสีผึ้งเคลือบพื้นผิวพระเอาไว้นะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านนอกซ้ายมือผมนะครับ จะกว้างกว่าด้านขวามือพื้นผนังด้านบนนะครับ สังเกตเห็นง่ายๆเลยครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่จะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ องค์พระนี่ก็จะโยไปทางด้านขวามือผมนะครับ พระเกศนี่จะเป็นเกศปรีแทงจรดซุ้มนะครับ ส่วนพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักผลมะตูมนะครับ เราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างลักษณะจะยกขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นการทิ้งตัวของลำแขนด้านขวามือนะครับ จะทิ้งลงมาตรงๆ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับ พาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับ ข้อศอกนี่ก็จะหักศอกทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นสีผึ้ง วาวๆดำๆขาวๆนะครับเลื่อมๆนี่นะครับ กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นสีผึ้งนะครับ ปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เจ้าของเก่าได้ลงสีผึ้งเขียวๆค้ำๆเอาไว้นะครับ เม็ดมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ มองดูแล้วจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการล้างขัดสีผึ้งออกนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ด้านหน้าส่วนด้านบนนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ด้านบนนี่สีผึ้งยังเคลือบไว้เต็มเลยนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนี่เปิดสภาพพื้นผิวพระออกนะครับคราบสีผึ้งนี่หลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สีผึ้งนี่เคลือบ กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวนะครับเกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย หรือการลงกล้องนะครับการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นสีผึ้งนะครับตรงนี้จะลงสีผึ้งเคลือบพื้นผิวพระ อีกทีนะครับจะช้ำๆดำๆเนอะๆนี่นะครับเกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีเพจมีกลุ่มใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมนะครับลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับเกตเห็นนะครับ สีผึ้งยังเหนอะนะครับผมไม่ได้ล้างออกนะครับ เอาองค์นี้ออกมาให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ลองได้ศึกษาเนื้อหานะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตาเลยนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆเลยนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ราคาพระสมเด็จนะครับ ผมต้องกราบเรียนท่านผู้ใหญ่นะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ สังเกตเห็นคราบสีผึ้งนะครับ จะเหนอะเนอะช้ำๆนะครับเคลือบบนพื้นผิวพระเพื่อรักษาสภาพพื้นผิวพระนะครับ คลิปต่อไปผมจะลองทำการล้างคราบสีผึ้งออกนะครับวันนี้เรา ออกมาให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับ ด้านข้าง เห็นนะครับคราบสีผึ้งนี่จะฉ่ำเลยนะครับ จะฝังตัวแน่นเลยนะครับ เจตนาเจ้าของเก่าลงสีผึ้งเพื่อรักษาสภาพพื้นผิวพระนะครับ ด้านหลัง เห็นนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆนี้โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวคราบสีผึ้งก็เช่นเดียวกันนะครับ ปกคลุมหนาแน่นเลยนะครับเห็นนะครับเป็นก้อนเลยนะครับเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มเลยนะครับเห็นนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ ชัดเจนนะครับนี่สีผึ้งนะครับ ค้ำๆนี่เกาะตัวบนพื้นผิวพระนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ รอยแตกรอยแยกนะครับเห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิด วิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับผมจะย้ำเสมอนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับกลุ่มและบุคคลพวกนี้เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามของผมนะครับ เห็นนะครับ ถ้าล้างคราบสีผึ้งออกนี่ เนื้อหานี่ สุดมันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน